โอเค สวัสดีครับ ผมโอมโมโฮ betaglucan ครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่บ้านเพื่อนนะครับ ชื่อบูม เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าแมวเขาป่วยเป็นเอดส์แมวนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอ่อได้มาใช้มะโฮ betaglucan นะครับ อยากให้พูดนิดนึงว่าก่อนที่จะมาใช้มะโฮ betaglucan เนี่ยแมวเป็นอะไร มีปัญหาอะไรมาก่อนสัมภาษณ์นิดนึง
โอเค ตัวนี้ครับชื่อลายครับ แต่ก่อนประมาณห้าปีที่แล้วได้ไปตรวจเลือดก็พบว่าเป็น เป็นเอดส์แมว
ครับผม
แต่ว่าค่าต่างๆไตหรืออะไรเป็นปกติครับ แต่ว่าพอเมื่อประมาณเดือน
ดิ้นดิ้น โอเค
ประมาณเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่แหละครับ ก็หลังจากที่
ไหน
ตัวแมวเนี่ยมันผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็
อืม
ฉี่ออกน้อยฉี่บ่อย ก็เลยต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นอะไร ซึ่งน้ำหนักมันลดด้วยจากสี่โลเหลือตั้งเหลือแค่สามจุด สามจุดสองโล
อืม น้ำหนักลดเรื่อย
ใช่ ก็เลยมันผิดสังเกตก็ไปหาหมอแล้วตรวจ ตรวจเลือดอีกทีหนึ่งก็พบว่าเป็นค่าไต ค่าไตสูง
ๆ ครับ
ประมาณ สองจุดแปด ก็คือเกินกว่ามาตรฐาน
อ่า
หมอก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตครับ
อืมเขาเป็นโรคไตแล้วเหรอ
ใช่ก็เลยลองปรึกษาเนี่ยคุณโอมดู
ก็ อืม ครับ
เพราะว่ามันน้ำหนักลดแล้วก็
ไปแล้ว
มีอาการฉี่ฉี่ออกยากอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นผลของโรคไตนี่แหละ
โอเค
ก็เลยได้แนะนำตัวมาโฮมา
อืม แต่ว่าปัญหาที่แบบเริ่มตัดสินใจกินจริงๆก็คือ น้ำหนักลดเรื่อย
ใช่แล้วน้ำหนักมันลดเรื่อยๆ
ๆ อ๋อ แล้วตอนเนี้ยเริ่มทานมะโฮไปก็ได้สักพักหนึ่งแต่ถามว่าระยะเวลาที่นานพอไหมก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเนาะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเลยว่าความต่างตอนเนี้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากตอนที่มีปัญหากับตอนเนี้ย มันความแตกต่างมันมันมีอะไรบ้างที่แบบเห็นชัดๆถึงแม้ระยะเวลามันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าความต่างมีอะไรบ้าง
อ่ะอย่างอย่างแรกเลยอันดับแรกเลยแมว
ไม่เกี่ยว
น้ำหนัก เพิ่มขึ้น
อ่า
อย่างเห็นได้เลยก็คือลองชั่งดูก็จาก สามจุดสอง เป็น สามจุดสี่ ละตอนนี้
เออ
แล้วก็มีอาการอ่าเหมือนกับว่าสุขภาพดีก็คือแมวมันดีดขึ้น
ดีด
อ่า
ดีดก็คือมีแรงขึ้นอย่างอย่างที่เคยเคยบอก
มีแรงได้ ใช่
ปีนปีนหลังคาอะไรอย่างนี้ด้วยด้วยไหม
โอ้ยสบายครับ
สบาย <laughs> สบายด้วย โอเค ก็สรุปสั้นๆในระยะเวลาไม่นานเนาะก็เอ่อแต่ว่าค่าไตยังไม่ได้ตรวจถูกไหมยังไม่ได้ตรวจเดี๋ยวจะต้องมีการต้องตรวจด้วยเพราะว่า
ใช่
จริงๆมะโฮเนี่ยมีความสามารถมากที่ให้ค่าไตมันปกติได้ก็ อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่หายไปเลยไม่ไม่แบบนี้มันมันก็ <laughs> เดี๋ยว แหมมันก็ไม่ดีกับตัวแมวด้วยเนาะหลักๆอ่ะเออ โอเค ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนสมัยมัธยมด้วยกันนะ แล้วก็ก็ทึ่งเหมือนกันที่ตัดสินใจซื้อแล้วก็ เออมารีวิวให้ด้วยนะครับ อันนี้คือไม่ได้จ้างแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่า จ่ายแบบเต็มระบบด้วยนะเอาจริงๆอ่ะ
เต็มที่
<laughs> เต็มที่เลยโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณมากที่ให้มารีวิวด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคก็